ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้ ไหมคะ พูดจริง นะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ ปน จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอก จำไว้ อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริง จะยิงไม่ ยัง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้ รักโลกรู้เรื่อง รักยาเสียยัง ดีกว่ารักหน้า คนลวง แพ้ใจ จนมือไม้ สั่น ไม่น่าหลอกกัน ทำฉันเจ็บช้ำในสวง มารักและเล่น หลอกลิงได้ชิมสิ่งห่วง พอได้ ตักตวง อิ่มน้ำเขาทำเบื่อหน่าย ใครมีปืนเถื่อน ฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริง นะจ๊ะ จะยิง ทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิง ให้เนื้อ กระจาย แค้นนะผู้ชาย ที่หมายทำลาย ใจ ฉัน ตั้งแต่วันที่แพรวเสียลูกไป แพรวก็เคยมีความสุขอีกเลย ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรของแพรว ทำไมแพรวต้องเสียลูก
เป็นยังไงบ้างแพรวพันธุ์
คุณเล็กมาที่นี่ทำไมคะ ระหว่างเราทั้งสองคนมันจบไปตั้งนานแล้ว คุณเล็กยังต้องการอะไรอีก ออกไปจากห้องแพรวเดี๋ยวนี้นะคะ
ผัวจะมาหาเมียมันก็ไม่เห็นจะผิดตรงไหนเนี่ย
หยุดพูดนะคะคุณเล็ก คุณเล็กไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้กับแพรว ถ้าคุณเล็กเป็นสามีของแพรวจริง คุณเล็กจะต้องรับผิดชอบ กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันนั้นแล้ว ขอร้องเถอะนะคะคุณเล็ก ตอนนี้แพรกำลังจะได้แต่งงาน แพรกำลังจะได้มีชีวิตที่อิสระแล้ว ปล่อยแพรไปเถอะนะคะคุณเล็ก
ที่ฉันมาที่นี่ก็เพราะเรื่องนี้ เรื่องที่เธอจะแต่งงาน แพรว เธอต้องไปบอกกับคุณแม่นะ ว่าเธอจะขอยกเลิกงานแต่งงาน
อะไรนะคะ แล้วทำไมแพรว ต้องไปยกเลิกงานแต่งงานด้วยล่ะคะคุณเล็ก
ก็เพราะว่าเธอเป็นเมียฉันไงแพรว ฉันจะให้เมียฉันไปแต่งงานกับคนอื่นได้ยังไง
คุณเล็กพูดอะไรออกมา คุณเล็กยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า คุณเล็กยังมีหน้า บอกให้แพรไปยกเลิกงานแต่งงาน แต่คุณเล็กไม่กล้า ไม่กล้าที่จะยอมรับความจริง ไม่กล้าไปบอกกับคุณลุงคุณป้า ว่าคุณเล็ก เป็นสามีของแพรว แล้วคุณเล็ก ก็เป็นพ่อของลูกแพรวอะ
แพรว
คุณเล็กทำแบบนี้ได้ยังไง
นี่เธอไม่เข้าใจฉันเลย เธอเข้าใจฉันหน่อยสิแพรว เธอจะให้ฉันเป่าประกาศว่า ฉันได้เด็กในบ้านมาเป็นเมีย ทั้งที่ฉันเป็นถึงแม่ทัพ และเธอก็รู้ว่าทุกคนในบ้าน ต่างก็ต้องพึ่งพาฉัน พ่อเธอก็มีคดีแม่เธอก็มีประวัติ ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ถ้าฉันบอกทุกคนว่าเธอเป็นเมียฉัน เธอเข้าใจฉันหน่อยสิแพรว ไปบอกคุณแม่ ว่าเธอจะขอยกเลิกงานแต่งงาน
ตามจริงแล้วคุณเล็ก ก็รังเกียจพื้นเพของแพรวอยู่แล้ว แล้วทำไมคุณเล็ก ยังมายุ่งกับแพรวอีกล่ะคะ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะคุณเล็ก ชีวิตของแพรว แพรวเป็นคนเลือกเอง ยังไงก็แล้วแต่ แพรว ก็จะแต่งงานค่ะคุณเล็ก
นี่ฉันอุตส่าห์มาพูดกับเธอดีๆแล้วนะแพรวพันธุ์ อยากแต่งงานมาก ฮะ
คุณเล็ก
อยากแต่งงานนะเธอ
คุณเล็กทำอะไรเนี่ย
ก็ได้
ปล่อยแพรวนะคะ
ถ้าเธออยากแต่งงานมาก ก็แต่งไป
ปล่อย
แต่เธอจำคำของฉันไว้นะ วันที่เธอแต่งงาน มันจะต้อง มีคนตาย
คุณเล็ก ทำไมคุณเล็กพูดแบบนี้ล่ะคะ